สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 2 มกราคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในเช้าวันนี้นะคะ ก็มีข่าวสารสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาว่านี่ก็เข้าปีใหม่แล้วปี 2566 จะมีการเพิ่มเติมจากเดิมที่เคยได้รับอยู่ในปัจจุบันเป็น 1,000 บาทถ้วนหน้ากันทุกคนหรือไม่นะคะซึ่งเรื่องนี้หลายๆคนเนี่ยสอบถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าเราไปมองตอนที่ทางคณะกรรมการสวัสดิการสังคมสภาผู้แทนราษฎร เขาได้มีการประชุมกันนะคะ ทางคุณรังสิมารอดรัศมีประธานเขาได้มีการหารือข้อราชการร่วมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพม.นะคะ โดยในการหารือข้อราชการในวันนั้นเนี่ยเกิดจากการที่คณะกรรมการสวัสดิการสังคมก็พยายามที่จะเร่งรัดให้รัฐบาลพิจารณาความเป็นไปได้ในการจ่ายบำนาญพื้นฐานแห่งชาติให้กับประชาชนผู้สูงอายุก่อนที่สภาผู้แทนจะหมดวาระนะคะ เพราะฉะนั้นจากการหารือทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็มีการรับปากว่าจะเสนอเรื่องในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับข้อเสนอของคณะกรรมาธิการซึ่งประสงค์จะให้ทางรัฐบาลพิจารณายกเลิกการจ่ายเบี้ยยังชีพแบบขั้นบันไดแต่ให้เปลี่ยนเป็นจ่ายเบี้ยยังชีพในอัตรา 1,000 บาทถ้วนหน้าทุกคนนะคะและเมื่อสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศดีขึ้นก็จะพิจารณาปรับอัตราเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้เพิ่มขึ้นให้ได้ใกล้เคียงกับความยากจนหรือว่าอาจจะได้สูงถึง 3,000 บาทนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราคงต้องมารอดูกันอีกครั้งหนึ่งว่าภายในปีนี้จะมีโอกาสที่จะขยับขึ้นเป็น 1,000 บาทถ้วนหน้าไหมนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามาในช่วงนี้นะคะก็คิดว่ายังไงแล้วยังพอมีโอกาสนะคะแล้วทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็จะติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบค่ะส่วนเรื่องของนโยบายประกันสังคมปี 2566 ตรงนี้นะคะโดยนโยบายประกันสังคมสำหรับปี 66 ก็คือ 1เพิ่มสิทธิประโยชน์กองทุนประกันสังคมก็คือเพื่อให้ผู้ประกันตนได้มีหลักประกันทางสังคมแล้วก็ได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมและสำหรับผู้ประกันตนสูงอายุก็จะได้รับโอกาสในการทำงานที่เหมาะสมซึ่งจะนำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดีและยั่งยืนนั่นเองนะคะนั่นก็คือมีการขยายความคุ้มครองให้กับผู้ประกันตนเพื่อรองรับผู้สูงอายุโดยมีการขยายอายุขั้นสูงของผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ให้เป็นผู้รับเงินบำนาญชราภาพและสามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนได้ให้ผู้รับเงินบำนาญชราภาพ สามารถขอรับเงินบำนาญจ่ายล่วงหน้าด้วยนะคะ รวมถึงมีการแก้ไขเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพอันเกิดจากข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ใช้แรงงาน 3 ขอก็คือขอเลือกขอคืนแล้วก็ขอกู้ รวมถึงมีการแก้ไขเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์อื่นๆ เช่นเงินสงเคราะห์การหยุดงานเพื่อการคลอดบุตรจากเดิมจ่าย 90 วันเป็น 98 วัน ตรงนี้เนี่ยเงินทดแทนการขาดรายได้กรณีทุพพลภาพจากเดิมจ่ายร้อยละ 50 ก็เพิ่มเป็นร้อยละ 70 ถ้ากรณีสงเคราะห์บุตรให้ได้รับการคุ้มครองต่อไปอีก 6 เดือน นับตั้งแต่วันที่สิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตน รวมถึงมีการปรับปรุงเงื่อนไขในการสมัครเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 แล้วก็กำหนดให้เงินเพิ่มของผู้ประกันตนมาตรา 39 จะต้องไม่เกินเงินสมทบที่จะต้องจ่ายด้วยนะคะ ข้อ 2 มีการยกระดับการบริการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคเชิงรุก เช่น มีการขยายช่วงอายุเพิ่มความถี่ในการตรวจ เพิ่มรายการตรวจสุขภาพ เช่น การซักประวัติ ประเมินวัยทำงาน กรองโรคซึมเศร้า ประเมินความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือด การคัดกรองไวรัสตับอักเสบซี การทำงานของตับมีการเพิ่มการให้คำแนะนำและปรับพฤติกรรมกลุ่มเสี่ยง มีการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อพัฒนาระบบสุขภาพรายบุคคลผ่านระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ให้กับผู้ประกันตนสามารถเข้าถึงบริการส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคเชิงรุก และสามารถพิสูจน์ตัวบุคคลที่มีสิทธิ์ได้อย่างถูกต้องเชื่อมโยงข้อมูลและจัดเก็บข้อมูลเพื่อจัดทำสมุดสุขภาพของผู้ประกันตนด้วยนะคะ 3 ยังมีการพัฒนาและเพิ่มช่องทางการรับเงินสมทบ อย่างเช่นการจ่ายประโยชน์ทดแทนผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้นายจ้างและผู้ประกันตนได้รับการบริการที่สะดวกรวดเร็วและลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เพิ่มช่องทางการรับชำระเงินสมทบผู้ประกันตนมาตรา 39 และ 40 ผ่านระบบโมบายแอปพลิเคชันกับธนาคารและหน่วยบริการอื่นๆ รวมถึงมีการเพิ่มช่องทางการชำระเงินสมทบกองทุนประกันสังคมและกองทุนเงินทดแทนผ่าน QR Code โดยการสแกนจ่ายด้วย Mobile Banking Application ของธนาคารต่างๆ โดยมีธนาคารกรุงไทยเป็นตัวกลางในการรวบรวมแล้วก็นำส่งข้อมูลการชำระเงินและเงินที่รับชำระจากนายจ้างหรือว่าผู้ประกันตนส่งให้กับสำนักงานประกันสังคมนะคะ และยังมีการเพิ่มธนาคารธกส.ให้เป็นหน่วยบริการในการรับชำระเงินสมทบของนายจ้างและผู้ประกันตนมาตรา 33 ผ่านระบบ e-payment จากเดิม 13 แห่งเป็น 14 แห่งนะคะ ทั้งนี้ได้มีการพัฒนาระบบเพื่อให้ผู้ประกันตนและนายจ้างสามารถยื่นขอรับสิทธิประโยชน์กองทุนประกันสังคมรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ หากดำเนินการแล้วเสร็จก็สามารถอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกันตนได้เข้าถึงข้อมูลของตนเองได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็จะได้รับประโยชน์ทดแทนที่ถูกต้องแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะ และที่สำคัญยังมีโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อให้ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมตามมาตรา 33 ดอกเบี้ยต่ำจำนวน 15,000 รายไม่เกินรายละ 2 ล้านบาท เริ่มตั้งแต่มกราคม 66 เป็นต้นไปนะคะ รวมถึงให้มีการเข้าถึงสิทธิการรักษา 5 โรคตามโรงพยาบาลที่กำหนด ได้แก่โรคมะเร็งเต้านม ก้อนเนื้อที่มดลูก โรคนิ่ว โรคหลอดเลือดสมอง โรคหัวใจ และโรคหลอดเลือด โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึง 30 มิถุนายนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นข่าวสารที่ทางเราข่าวใส่ขวดและน้อยก็ได้มีการนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ